สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆประจำ channel หนูเล็กรถมือสองค่ะรถสวยคุณภาพเกรด เอ ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับหนูเล็กค่ะที่นี่นะคะ บริษัทเพชรยนต์ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่คุ้นชินกับสาขานี้นะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้หนูเล็กมาประจำอยู่ที่สาขานี้เป็นสาขาเปิดใหม่ สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ อยู่ไม่ไกลนะคะ จากสาขาเดิมแค่ สิบ กิโลเท่านั้นเองค่ะ ตรงมาตลอดทางเลยนะคะ อยู่ติดริมถนนใหญ่ด้วย อยู่ใกล้กับศูนย์อีซูซุเลยสังเกตง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กมีรถมาแนะนำให้ชมกันนะคะ บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่หลายๆคนนะคะ อยากได้นะคะ แล้วก็เฝ้ารอ ป้ายแดงนี่คือเฝ้ารอกันมากเลย แล้วตัวรุ่น จี อาร์ ไม่ได้มีเยอะที่ผลิตในประเทศไทยนะคะ มาเดี๋ยววันนี้หนูเล็กพาชมตัวรถก่อนชมคลิปนะคะ ตามธรรมเนียมเลยจ้ะลูกค้าขาขอรบกวนกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันให้ด้วยสำหรับวันนี้ตัวรถที่จะแนะนำกันนะคะ เป็นเจ้ารถกึ่งครอบครัวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นตระกูล เอ็ม พี วี นะคะ เป็น crossover นะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ Toyota Corolla Cross จี อาร์ Sport Premium นะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้เป็นตัวชุดแต่ง จี อาร์ รอบคัน สวยๆเลยนะคะ หายจากป้ายแดงไป สามแสน กว่าบาทเลย รถปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ตอนนี้เพชรยนต์นะคะนำเสนอขายอยู่ที่แปดแสน เอ้ย ขออภัยนะ แปดแสน โดนแน่เลย เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ มาพร้อมกับตัวเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้น ถือว่าใช้งานมาไม่น้อยจริงๆนะคะ รถไม่ช้ำเลย ประวัติศูนย์ค่ะพี่ๆค่ะ warranty ศูนย์ยังเหลือ ที่สำคัญนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวไฮบริดอีกด้วยค่ะ ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบสาม กิโลลิตรเลยทีเดียวนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากได้รถไฟฟ้านะคะ แต่ว่ายังกล้าๆกลัวๆอยู่ หนูเล็กบอกเลยว่านำคันนี้ไปใช้สู้รถไฟฟ้าได้แน่นอนนะคะ มาสำหรับตัวรถนะ เดี๋ยวรีวิวให้ชมกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ได้มีการเปลี่ยนโฉมมาเรียบร้อยในปี สองพันยี่สิบสาม ไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ ในส่วนของตัวไฟเปิดปิดอัตโนมัติได้เลยค่ะ แล้วชุดโคมไฟสวยใสมาก ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีสะเก็ดหินนะคะ เหลือบเหลือบโคมไฟเขาเป็นสีรุ้งด้วย มองดีๆตกกระทบไฟจะเป็นสีรุ้งกันค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับด้านหน้าที่ได้เป็นสีดำ Black Gloss แบบนี้ค่ะ โลโก้ด้านหน้านะคะ มีเรดาร์เพื่อตรวจจับในเรื่องของเซ็นเซอร์นะคะ Toyota Safety Sense นะคะ ในส่วนของด้านหน้ามีกล้องติดตั้งมาให้แล้วค่ะ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียว สวยงามน่าใช้ดีไซน์ดูล้ำสมัยขึ้นค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้ แต่ต้องบอกก่อนว่าเลขทะเบียนนี้ไม่ได้ให้ไปนะคะพี่ๆค่ะ เลขทะเบียนนี้เจ้าของเดิมขอคืนนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยจริงๆเลย มาถึงในส่วนของตัวซุ้มล้อค่ะ ได้เป็นสีดำนะคะ สีดำด้านตัดกันกับตัวล้อแม็กที่เป็นสี two-tone ขอบ สิบหก ค่ะ ได้ยางมิชลินไปแล้วนะคะ พี่ๆขายางมิชลินใช้งานได้อีกยาว แค่ยางก็คุ้มแล้วนะคะ แล้วยางตัวนี้เกาะติดถนนดีมาก หน้ายางใหญ่มากๆเลย ซีรีส์ยางนะคะ สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเอง เป็นยางนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม ใหม่มากนะคะ ช่วงล่างค่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่ใช่รถจมน้ำ ไม่ใช่รถมีสนิมพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะคะ กอไม้ไม่มีแน่นอน รถมาสภาพเดิมๆ ช่วงล่างไม่มีสนิมเลย ด้านข้างมีโลโก้ไฮบริดมาให้นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมีกล้องมาให้ทั้งซ้ายขวาไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อย ฟิล์มกันสาดนะคะ แล้วก็ตัวอ่า ฟิล์มกันสาดว่ะ ติดฟิล์มติดคิ้วมาให้แล้วเรียบร้อยด้วย หลังคาได้เป็นสีดำค่ะ black top คันนี้บอกเลยว่าโคตรน่าใช้นะคะ ด้านข้างติดกันชนข้างมาให้ค่ะ กันกระแทกมาให้นะคะ ในส่วนของมือเปิดได้เป็น keyless พร้อมกับตัวกันรอยค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆรถก่อนนะคะ สังเกตดูไม่มีรอยบุบลักยิ้มเลย สีขาวสวยมากนะคะ ดิสเบรกจัดมาให้สี่ล้อค่ะ ด้านบนเสารับสัญญาณนะคะ ได้เป็นแบบ shark fin ไปแบบนี้ พร้อมกับตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ ไฟเบรกตัวที่สามจัดมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกหลังมี ตัวไล่ฝ้ามาให้แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนของตัวกระจกนี่ part เดิมโรงงานเลยจาก Toyota ค่ะ ไฟท้ายนะคะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ โคมไฟสวยมากนะ ไม่มีรอยแตกร้าวเลย เซ็นเซอร์มีมาให้ สอง จุดค่ะจากโรงงานนะคะ แล้วก็กล้องถอยที่ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย โลโก้นะคะ อยู่ครบทุกตัวค่ะ โลโก้ของ Corolla Cross นั่นเอง ฝาประตูท้ายนะคะ ได้เป็นประตูท้ายไฟฟ้าไปแล้วด้วยค่ะพี่ๆขาไม่มีเสียงเอียดอาร์ตเปิดแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ เจ้าของเดิมยังไม่ได้แกะพลาสติกนะ เดี๋ยวเจ้าของคนใหม่นะคะ รับไปแล้วแต่พี่เลยค่ะ ว่าจะแกะหรือไม่แกะนะคะ เปิดมากลิ่นหอมมากๆเลย ด้านหลังค่ะท้ายมีมาให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับตัวไฟส่องสว่างด้านหลังค่ะ ที่บังสัมภาระนะคะ ก็ใช้งานแบบง่ายๆเลย ดึงมาปิดแบบนี้ได้เลย สบายๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังค่ะ ชุดโครงสร้างเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเห็นกันอย่างนี้ ตัวโช้คไม่มีสนิม อย่างที่บอกว่าไม่มีเสียงเอียดอาร์ตเลย ในส่วนของหัวน็อตค่ะ ไม่มีรอยหมุนขันไขสภาพมาเดิมๆ เนียนๆนะคะ สวยมากคันนี้ โอ้โห เห็นแล้วอยากเป็นเจ้าของมากๆจริงๆนะคะ ด้านท้ายไม่มีรอยบิดเบี้ยว ไม่มีผิดรูป ไม่มีอุบัติเหตุชนมาแน่นอน ฝาท้ายเดิมค่ะพี่ๆ สติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้นะคะ พี่ๆขาคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ด้านซ้ายกันบ้าง สำหรับสะโพกด้านซ้ายค่ะ ไม่มีรอยบุบลักยิ้มเช่นกันนะคะ ไล่ให้ดูนะคะ ตัวฝา ที่เปิดน้ำมันนะคะ ด้านนี้ไล่ให้ดูนะคะ ทีละจุดทีละตำแหน่งก่อนที่เราจะเข้าไปชมในส่วนของภายในห้องโดยสารกันค่ะ มาต่อกันที่ภายในบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่แผงประตูเลย ภายในคุมโทนสีดำแผงประตูดำค่ะ พร้อมกับตัวตกแต่งนะคะ สีเงินแบบนี้มือเปิดได้เป็นสีเงินนะคะ ที่ใส่แก้วน้ำมีให้หนึ่งตำแหน่งค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนคันไขเสา A เนียนๆกิ๊บกิ๊บพลาสติกตรงนี้ค่ะ ยังไม่ได้แกะเช่นกันนะคะ นี่เสา B ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยหมุนนะคะ สวยงามมากเม็ดอาร์คนะคะ อยู่ชัดแน่นอนโอ้โหมันแน่นค่ะพี่ รถมันแบบ จริงๆ ดึงบ่อยไม่ค่อยดีนะตรงเนี้ยเนี่ยหนูดึงไม่ออก หนูดึงไม่ออกพี่ต้องขออภัยนะคะ แสดงว่าไม่มีคนดึงเลยนะ ตรงเนี้ยไม่มีคนดึงเลยนะคะอ่ะให้ดูในส่วนของตัวเบาะกันต่อ เบาะสวยมากฉ่ำจริงๆค่ะ เป็นลาย จี อาร์ นะคะ สีดำเดินตะเข็บได้สีขาว ทรง bucket seat ตรงกลางนี่ก็ตกแต่งเป็นสีเทานะคะ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับค่ะพี่ๆขาแล้วก็ด้านในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดท้ายไฟฟ้าแล้วก็ปรับในส่วนของตัวไฟนะคะ ตัดหมอกที่อยู่ด้านล่าง A off นะคะ มีให้ ถัดเข้ามาด้านในกันต่อเลย มามาที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยได้เป็น multifunction แบบนี้ไปนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีขีดข่วนแน่นอน มีในเรื่องของ multifunction นะคะ ด้านซ้ายก็จะฟังก์ชันเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องเสียง ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน channel รับสายวางสายนะคะ หรือว่าลูกค้าจะใช้งานในเรื่องของสั่งการด้วยเสียงได้เลยตรงพวงมาลัยค่ะ ด้านขวาจะเซตค่าระบบในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ระบบ Safety Sense ต่างๆของตัวรถนะคะ เตือนก่อนชนดึงพวงมาลัยกลับ cruise control มีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยคันนี้ เดี๋ยวหนูเล็กขออนุญาตสตาร์ทให้ชมในเรื่องของตัวกราฟิกที่มันจะขึ้นมาตอนที่เราสตาร์ทรถเนาะ นี่และนี่ปุ่ม push start ได้เป็นลาย จี อาร์ แบบนี้เลย จี อาร์ มีรอบคันเลยพี่ๆขาตัวโลโก้เขา เหยียบเบรกกดปุ่มแค่นี้เองค่ะ ตัวระบบทำงานนะคะ หน้าจอของเขาเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย และเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ บอกเลยว่าไมล์น้อยจริงๆนะคะแล้วได้เป็นรถที่ใหม่เหมือนแบบเพิ่งแกะกล่องมาเลย เพราะว่าเจ้าของเดิมใช้งานน้อยมาก แล้วมันดีกว่ารถ test drive ตรงที่ว่ามันใช้แค่มือเดียวค่ะพี่ ออกห้างใช้งานแค่มือเดียว แล้วหายจากเดิมไปตั้ง สามแสน พี่ๆคิดดูว่า save เงินได้ขนาดไหน สามแสน กว่าบาทด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ สามแสน เท่านั้นนะคะ มาต่อกันนะคะ ตื่นเต้นกับคันนี้เพราะว่าสวยจริงๆ หน้าจอนะคะได้เป็นจอ touch screen ขนาดใหญ่ เก้า นิ้วเลย รองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อบลูทูธได้สั่งการด้วยเสียงด้วย Siri ได้เลยนะคะ ตัว แอร์ ได้เป็น แอร์ ดิจิตอลนะคะ แบบ Dual Air แบบนี้ค่ะ เวลาสตาร์ทมันก็จะมีแสงขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่ใส่ของเขาก็จะ มีไฟ Ambient Light นะคะให้มองเห็นอ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวนะเกียร์บางอ่าระบบ อี วี Mode การลื่นไถลแล้วก็ Drive Mode ค่ะ Drive Mode มันจะเปลี่ยนการขับขี่นะให้เป็นโหมดสปอร์ตได้ค่ะเป็น normal ได้ค่ะแล้วก็ตัวเกียร์เขาก็จะให้เกียร์เป็นออโต้แบบถุงนะคะหัวเกียร์ไม่มีสึกค่ะไม่มีถลอกเลยสวยฉ่ำนะคะใส่แก้วน้ำได้สองตำแหน่งที่พักแขนขนาดกำลังพอเหมาะนะคะแล้วก็มีที่สำหรับใส่อุปกรณ์ แล้วก็ตรงนี้จะมีปลั๊กให้หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์อีกด้วยนะคะเบาะนั่งด้านข้างก็ยังสวยใหม่อยู่เช่นเดิมพร้อมกับตา จี อาร์ Sport ค่ะกระจกตัดแสงออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเดี๋ยวลงมาตรงนี้ก่อนไฮไลท์อยู่ข้างบนนะคะในส่วนของคอนโซลนะคะก็จะเป็นสีดำนะตัวนี้จะเป็นตัวสปอร์ตได้สีดำตัดสีเงินมานะคะไม่ได้ฉูดฉาดในเรื่องของตัวสี ในส่วนของตัวกล้องบันทึกนะคะนี่ก็ติดตั้งมาให้จากโรงงานไล่ขึ้นมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นไฟหัวเก๋งสังเกตดูสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าอะไรคันนี้มีหลังคาสลูปมาให้ค่ะพี่ๆค่ะหลังคาสลูปเปิดปิดแบบนี้นะคะเปิดปิดเองไม่ต้องใช้ไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดว่าจะเปิดสลูปรับแสงอ่านี่กดปุ่มนะคะสลูปทำงานให้แบบนี้เลยพี่ๆบอกเลยว่าสวยนะคะแล้วก็ ตอบโจทย์นะวัยรุ่นวัยทำงานชอบกันแน่นอนกระจกหรือว่าตัวม่านบังแดดนะคะเขามีกระจกมาให้แล้วก็เวลาเปิดปุ๊บไฟก็เปิดอัตโนมัติเลยทั้งสองฝั่งนะคะรุ่นนี้มาไม่กักนะคะพี่รุ่นนี้มาไม่กักวัสดุอุปกรณ์เลยให้มาระบบจัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวมาดูกันต่อในเรื่องของด้านหลังนะคะฝั่งผู้โดยสารกันบ้างค่ะ มา สำหรับฝั่งผู้โดยสารนะคะด้านหลังนะคะเขาก็ได้เบาะหนังหัวหมอนสามตำแหน่งค่ะตัวเบาะก็สภาพยังคงสวยใหม่กริบๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีที่พักแขนมาให้ที่พักแขนมีที่ใส่แก้วน้ำให้สองตำแหน่งพร้อมกับแอร์นะคะแยกมาให้และที่ชาร์จแบตค่ะพรมลาย จี อาร์ นะคะสวยมากใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากจริงๆมาดูฝ้าเพดานเขานะคะนี่ เป็นกำมะหยี่สีดำไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยยันเจิมนะไฟ อ่ะติดปกติส่องสว่างชัดเจนค่ะสำหรับตัวนี้ประมาณนี้สำหรับภายในห้องโดยสารเดี๋ยวพาไปดูในเรื่องของฝากระโปรงหรือว่าห้องเครื่องกันต่อเลย มาต่อกันในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับตัวเครื่องนะคะได้เป็นตัวเครื่อง Toyota วี วี ที ไอ ค่ะสี่สูบเรียงแถวแบบนี้ค่ะ สภาพตัวเครื่องใหม่นะคะใหม่มากๆค่ะไม่มีร่องรอยการถูกถอดเปลี่ยนยกตัวเครื่องแต่อย่างใดนะคะได้มาเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ค่ะระบบนะคะเชื้อเพลิงเป็นเบนซินบวกกับไฟฟ้านะคะก็คือไฮบริดนั่นเองค่ะในเรื่องของอัตราเร่งคันนี้นะคะบอกเลยว่าทำได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้านะคะแล้วก็รองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง อี ยี่สิบ อี แปดห้า นะคะ ตัวรถนะคะ ตัวเครื่องเดิมสวยใหม่มากๆ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของตัวหัวน็อตค่ะ ด้านซ้ายหัวน็อตไม่มีรอยหมุนค่ะ โคมไฟไม่มีรอยแตกหักนะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ด้านหน้านะคะนี่เรียบๆเนียนๆแบบนี้นะคะแขคานหน้านะคะ ไม่มีรอยยุบดึง เม็ดอาร์คชัดเจน เห็นแบบนี้สวยใหม่แบบนี้เลยนะคะ ไฟด้านหน้าค่ะโคมไฟไม่มีรอยแตกหักค่ะ คือกริปจริงๆ คันนี้พี่ๆค่ะน่าใช้งานนะคะ เบ้าโช้คค่ะ ไม่มีสนิมเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะคะ ถัดเข้ามานะคะ อันนี้คือวัสดุอุปกรณ์หรือโครงสร้างเดิมมาทั้งงานทั้งชิ้นเลยทีเดียว ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ แล้วก็ไม่มีร่องรอยของการทำสี สติกเกอร์นะคะนี่ ครบอยู่ครบทุกจุดนะคะ ไล่มาให้ดูหัวน็อตแต่ละจุดกันเลย หัวน็อตฝั่งซ้ายนะคะ ไม่มีรอยหมุนคันไขเช่นกัน โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้เลยค่ะพี่ๆขานะคันนี้สวยฉ่ำมงมากๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้เจ้า Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid จี อาร์ Sport Premium คันนี้ไว้เป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อหาหนูเล็กได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ก็ได้ หรือจะโทรสายตรงเข้ามาหาหนูเล็กได้เลย บอกเลยว่ารับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือไม่สะดวกโทร add มาได้เลยค่ะ รับ add ทุกคนนะคะ ปรึกษาได้ คันนี้ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ถ้าพี่ๆอยากจะจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ รายได้ขอซื้อคนเดียวนะ สามหมื่นสี่พัน จบ แต่ถ้าไม่พอเอาคนในครอบครัวมากู้ร่วมกันได้เลยค่ะ กู้ร่วมกันได้ขอเป็นเชื้อสายเดียวกัน พ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาบุตรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆมากๆอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขออัปเดตในเรื่องของดอกเบี้ยหน่อย ดอกเบี้ยตอนนี้นะ ปัจจุบันเปิดแคมเปญใหม่สำหรับสาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ให้ rate ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า นะคะ สองจุดสี่เก้า คือ rate ดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดเลยในตลาดตอนนี้ สนใจโทรเข้ามาได้เลย สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้ครั้งหน้ามีรถดีๆ มาแนะนำอีกแน่นอน สำหรับวันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ